กระบี่มือหนึ่ง
คุณผู้ชมครับรายการกระบี่มือหนึ่งคืนนี้จะพาคุณผู้ชมไปโกอินเตอร์ครับ
โกอินเตอร์เหรอคะ
Yes
โอ้ยเมื่อไหร่คะพี่ นี่นะคะน้องรอคอยมานานมากนะคะ ในที่สุดรายการของเราเนี่ยก็พาไปโกอินเตอร์สักที สรุปว่าไปประเทศไหนคะ ไปฝั่งไหนยุโรป อเมริกา แอฟริกาน้องไปแพ็คกระเป๋าเลย
ไปนี่ครับเปียเกาะพะงันสุราษฎร์ธานี
<laughs> คะ เกาะพะงันสุราษฎร์ธานี
ใช่
ไหนว่าจะพาเราไปโกอินเตอร์
โอ้ยชอบโวยวายจริงฟังให้จบก่อนไงก็ที่บอกว่าพาไปโกอินเตอร์เนี่ยเพราะว่ามือหนึ่งของเราคนนี้เนี่ยนะ import มาจากต่างประเทศเลยครับ
อ๋อ
มาพร้อมกับความสามารถที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ค่อยคุ้นหรือว่ายังไม่รู้จักด้วย
อุ้ย
นั่นคือความสามารถในการเล่น Flying Disc หรือว่าจานร่อนครับ
Oh my god Oh my god Flying this
Yeah Flying Disc
Oh my god อยากดูที่สุดเลย
ส่วนลีลาการเล่นจะเร้าใจขนาดไหนไปเกาะพะงันกันเลยครับคุณผู้ชม
Let's go
ภาษาอังกฤษ
มือหนึ่งไร้เทียมทาน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งบนเกาะพะงัน นั่นก็คือหาดริ้นครับ และหาดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหาดสวรรค์ของนักท่องเที่ยวหลายๆคนเลยก็ว่าได้ เพราะที่นี่เขามีปาร์ตี้ที่ใหญ่ติดอันดับโลกซะด้วย ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าปาร์ตี้อะไร และที่นี่นะครับก็ไม่ได้มีดีแค่ปาร์ตี้เท่านั้นนะครับ แต่ที่นี่ยังมีกระบี่มือหนึ่งของเราซ่อนตัวอยู่ด้วย และกระบี่มือหนึ่งของเราเป็นมือหนึ่งทางด้านกีฬาที่เขาเรียกว่าจานล่อนนี่แหละครับ แต่ไม่ใช่จานล่อนที่เอาไว้ใส่ข้าวบ้านเรานะครับ เป็นจานที่เขาออกแบบมาเพื่อกีฬาชนิดนี้โดยเฉพาะเขาจะมีความสามารถขนาดไหนลีลาการเล่นจะเป็นยังไง แล้วมือหนึ่งของเราจะเยี่ยมยอดสักขนาดไหนต้องไปดูกันละครับ แต่ตอนนี้ผมแอบดูนักท่องเที่ยวกันดีกว่าครับฝรั่งสวยๆเพียบเลย <laughs> กีฬาชนิดนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Flying Disc หรือที่เราเรียกกันว่าจานร่อน เป็นกีฬาที่เล่นได้แทบทุกพื้นที่ โดยเฉพาะริมหาดแบบนี้ วิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เพียงแค่โยน รับ โยน แล้วก็รับแบบนี้ ส่วนความเจ๋งมันคือลีลาเทพๆในการรับนั่นล่ะครับ ว้าว คนไทยส่วนน้อยครับที่จะได้สัมผัสมันต่างจากเขาคนนี้ นี่คือลีลาการเล่น Flying Disc ของหนุ่มใหญ่ชาวอิสราเอล ด้วยประสบการณ์กว่า เจ็ด ปี ณ หาดริ้นแห่งนี้ไม่มีใครฝีมือดีเกินเขา ลิราน อิสราเอล Flying Disc วิธีการเล่นมันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ว่า ตอนวิ่งรับเนี่ย มันจะเหนื่อย ความสนุกมันอยู่ตรงไอ้ความเหนื่อยด้วย เห็นเป็นอุปกรณ์ง่ายๆเบาๆ แต่ลองได้เล่นเชื่อเหอะ มีเหงื่อ แต่นี่แค่พื้นฐานนะครับ เพราะว่าเทคนิคต่างๆลีลาการเล่นที่แบบเป็นมือหนึ่ง ต้องให้เขาโชว์ครับ ผมไม่ไหวครับ
เหนื่อย คิดว่าจะหลอกให้ฝรั่งเหนื่อย เราเหนื่อยเอง ไม่ไหว ไปดูสาวๆดีกว่า
ก่อนไปชมทักษะขั้นเทพของลิลาน เรามาเรียกน้ำย่อยกับท่าเบสิกกันก่อน โดยเพื่อนชาวต่างชาติของลิลาน อาสาสมัครมาเป็นเทรนเนอร์ในครั้งนี้ครับ เริ่มโดยการร่อนทางตรง อันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน ร่อนตรงๆ อาศัยน้ำหนักการเหวี่ยง แล้วก็ปล่อยออกจากมืออย่างแม่นยำ การฝึกฝนซ้ำๆ ไม่ว่าจะแบ็คแฮนด์ โฟร์แฮนด์นี่คือเทคนิคขั้นพื้นฐานที่นักเล่นหน้าใหม่ทุกคนต้องฝึกฝน แม่ดูเหมือนง่ายใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม ขยับความยากขึ้น one step <laughs> โยนให้แรงแซงโค้ง แล้วมันจะย้อนกลับมาหาคนรับแบบนี้ นับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ใช่ว่าใครจะทำได้ เทคนิคการโยนไซด์โค้งออกด้านข้าง ความแรงของจานร่อนที่พุ่งสวนทางออกไป เมื่อผนวกกับทิศทางของลมทำให้มันพุ่งย้อนกลับมาคล้ายกับบุมแมลงแบบนี้ แม่ชมช้าๆชัดๆครับ มันย้อนกลับมาได้ยังไง ว้าว Amazing บทสรุปท่ายากกับการเล่นแบบคู่หูดูโอ นี่คือการชิ่ง ไม่ต้องสงสัยครับเจ้าจานร่อนมหัศจรรย์นี้มันสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด เทคนิคการร่อนลงพื้นเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา ด้วยน้ำหนักมือที่แม่นยำจานร่อนมันจะบินโฉบลงแตะลงชิ่งกับพื้นแล้วก็พุ่งขึ้นกลับมาอีกครั้ง เสมือนการร่อนให้ออกมาในลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้ โอ้โห แม่สุดยอด คุณผู้ชมครับแม่ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ตื่นตาตื่นใจกันพอสมควรแล้วใช่ไหมครับฝีมืออาจารย์ผมไม่เบาใช่ไหมล่ะแต่เขาบอกว่าที่หาดริ้นแห่งนี้ยังมีจอมเทพอีกคนหนึ่งที่ลีลาเร้าใจกว่าอาจารย์ผมอีกว่าจะมีเหรอและจะเก่งขนาดไหน ไปชมเขาเลยดีกว่าครับ แต่อย่ามาสอนผมนะแค่นี้ผมก็อายเขาแล้ว นามของเขาก็คือลิรอน หนุ่มใหญ่วัย สี่สิบสาม ปีชายผู้ต้องมนหลงเสน่ห์บนพื้นทรายสีขาวของหาดริ้นเกาะพะงันด้วยประสบการณ์กว่า เจ็ด ปีที่สั่งสมมาจากประเทศบ้านเกิดอิสราเอล วันนี้เขามาเพื่อประกาศก้องโลกว่าข้านี่ละจอมลีลาจานร่อน มันคือโชว์ฟรีสไตล์ Flying Disc เต็มรูปแบบ เขาควง เขาจับ เขาสลับพละกำลัง การใช้กล้ามเนื้อทุกสัดส่วน ความชำนาญ และสมาธิ มันคือรูปแบบการเล่นที่เป็นอิสระระหว่างคนกับอุปกรณ์ บทสรุปความงามของหาดริ้นที่นี่มิได้เป็นแค่ศูนย์รวมของคนที่หลั่งไหลมาจากทั่วโลก แต่ที่นี่คือศูนย์รวมคนเก่งที่มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย ความเก่งกาจสามารถชนิดคาดไม่ถึงอาจเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจำชื่อนี้ไว้เลยนะครับเพราะที่นี่คือ กระบี่มือหนึ่ง
โอ้โห
Oh no, the best เฮ้ยมันเก่งมากอะ you สุดยอดมากเลยอะ I love I like <laughs> สมกับเป็นกระบี่มือหนึ่งเลยอะ
เปียเปียเปีย เปียเปียไอ้สำเนียงแบบนี้เนี่ยคือพูดให้มันเป็นเหมือนฝรั่งเลยว่าแกเพี้ยนนะหลังๆนี่ชักเยอะนะสำนงสำเนียงอะไรอย่างนี้มาจากไหนเนี่ย
แหมคุณพี่น้องก็ปลื้มปริ่มยังไงล่ะคะแหมเรียกได้ว่าโกอินเตอร์ทั้งคนทั้งสถานที่แล้วก็ประเภทกีฬาเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าไม่บอกน้องน้องไม่รู้เลยนะว่าถ่ายทำกันที่ประเทศไทยอ่ะ
อืม ใช่แล้วล่ะครับสมแล้วนะที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเขายกให้เกาะนี้เนี่ยเป็นเกาะสวรรค์ที่ดีที่สุดเกาะหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับเพราะว่าที่นี่คือเกาะพะงันสุราษฎร์ธาน
เกาะพะงันสุราษฎร์ธานี
ี
เคยแบบออกเยอะที่สุดเงี้ย ประมาณ
เคยเสียบเยอะที่สุดก็สามวันแปดตันนะฮะ ใครที่คิดว่าแน่ใครที่คิดว่าเจ๋งท้าชิงมาได้เลยทางรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่ง